รถวิ่งแบบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เราไม่อยากที่จะเหยียบคันเร่ง แล้วไม่อยากจะเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกมันน่ารำคาญ เราสามารถใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับการกดเหมือนกับว่าเวลารถติดแล้วเราเหยียบเบรกนานๆนะครับรถมันจะดับเครื่อง เพื่อลดมลภาวะ และประหยัดน้ำมัน แต่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับแล้วนะครับเป็นระบบไฟฟ้าแท้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นอย่างระบบเบรก booster นะครับเบรก booster เนี่ยทำงานควบคู่กันกับพวกระบบ Stop and Go ครับช่วยเหลือในเรื่องของการขับขี่ ช่วยเหลือในการเบรกฉุกเฉินให้ Ford Everest ทุกรุ่นนะครับที่ออกจากโรงงานตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไป มี AdBlue ให้แล้วนะครับ สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้พบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับแน่นอนครับพบกับอาร์ตกับผมพบกับรถยนต์ Ford นะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆมาชมรถยนต์ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งรถครอบครัวนะครับเอาไว้สำหรับการเดินทางอย่างออกท่องเที่ยวออกทริปออกต่างจังหวัด หรือจะใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตประจำวันก็ได้นะครับกับรถยนต์ Ford Everest นะครับกับรุ่นนี้เลย Sport นะครับ Sport คันนี้เป็น Sport ที่เพิ่มแพ็กเกจคำว่าแพ็กเกจก็คือในเรื่องของระบบช่วยเหลือในการขับขี่นะครับ ระบบ Driver Assistance Technology นะครับเครื่องนี้คือ สองจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบเดียวนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับสำหรับเครื่องยนต์เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเครื่องยนต์กันก่อนอันดับแรกเลยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของ Ford นะครับรถยนต์ Ford แน่นอนนะครับเราใช้ part การจัดจำหน่ายและก็ผลิตเป็น part เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับโรงงานรถยนต์ Ford Everest นะครับที่จำหน่ายในไทยและต่างประเทศ ก็เป็นการเปิดฝากระโปรงจากทางด้านซ้ายเสมอนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็น สี่ สูบแถวเรียงนะพี่ๆตัวนี้เครื่องยนต์จะถูกบล็อกนะครับดันเข้าไปด้านในห้องเครื่องอ่าด้านด้านในห้องเก๋งนิดนึง เพราะลดภาระการวางน้ำหนักของตัวเครื่องยนต์ เพราะเครื่องยนต์รถยนต์สมัยก่อนนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันจะวางขยับมาด้านหน้านิดนึงจะอยู่บริเวณ ลงระหว่างระหว่างช่วงกลางของปีกนกซ้ายและขวานะครับ และทีนี้นะครับน้ำหนักของเครื่องยนต์มันจะกดไปที่ตัวปีกนกปรับองศา และมี torsion bar ค้ำด้านล่างทำให้การใช้งานของพวกลูกยางลูกหมากต่างๆครับอายุการใช้งานมันจะสั้น และการเคลื่อนเคลื่อนตัวของรถนะครับรุ่นรุ่นเก่าๆด้านหน้ามันจะต่ำกว่าด้านหลังนะครับ เราจะเห็นว่ามิติของรถเนี่ยมันจะต่ำกว่านะครับมันจะต่ำกว่ากัน เขาก็เลยทาง ผู้ผลิตนะครับก็เลยออกแบบให้เครื่องยนต์ drop เข้าไปด้านในอีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำหนักของตัวรถเนี่ยมันเบามากขึ้น แล้วก็ในส่วนของฝั่งด้านนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับของ Ford ใช้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับเป็นระบบไฟฟ้าแท้ทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นอย่างระบบเบรก booster นะครับเบรก booster เนี่ยทำงานควบคู่กันกับพวกระบบ Stop and Go นะครับช่วยเหลือในเรื่องของการขับขี่ ช่วยเหลือในการเบรกฉุกเฉินให้ เพราะมันเป็นระบบ เทคโนโลยีที่ดีนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้รถยนต์ Ford นะครับ ไม่ใช่ว่าแจ้งเตือนอย่างเดียวนะครับแล้วเข้าเบรกให้ด้วยนะหม้อกรองอากาศด้วยรถยนต์ Ford ที่เป็นรถสไตล์ออฟโรดนะครับ ตัวดูดอากาศจะถูกยกมาไว้ด้านบนนะครับบริเวณด้านใต้ฝากระโปรงบริเวณด้านนี้นะครับและพัดลมตัวมูเล่ปั๊มน้ำตัวนี้จะไม่มีแล้วใช้เป็นพัดลมไฟฟ้าเหมือนรถ เก๋งรถยุโรปเลยนะครับจะใช้พัดลมไฟฟ้าอาจจะในเรื่องของเสียงแน่นอนเสียงอาจจะดังนิดนึงถ้าเป็นบ้านเราช่วงอากาศร้อนนะครับพัดลมเขาจะมีโหมด low มีโหมด high อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับการทำงานของพัดลมอาจจะมีเสียงนิดนึงนะ แต่เขาไม่มีการหน่วงนำการใช้พลังงานจากตัวเครื่องยนต์เพราะสายพานใช้แค่สองเส้นเส้นเล็กควบคุมปั๊มน้ำเส้นใหญ่ควบคุมไดชาร์จและคอมแอร์นะ แบตเตอรี่เป็น เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นะครับเป็น เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่แบบไม่มีน้ำกรดน้ำกลั่นนะ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเป็นเจล นะครับ ไม่มีตัวเกินน้ำกรดน้ำกลั่นและไม่มีการหกกระชอกและไม่มีเป็นคราบในเรื่องของสิ่งสกปรกและทำร้ายตัวเครื่องยนต์อีกต่อไปนะครับสำหรับรถยนต์ Ford นันนี้นะครับ หลักๆเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้ส่วนมิติด้านนอกนะครับอย่างอื่นๆเนี่ย ที่เราเห็นกันนะครับก็จะมีในส่วนของ อย่าง Everest นะครับ รุ่นไหนที่ติดคำว่า Everest แบบนี้จากโรงงานมาเลยนะถ้าจากโรงงานเลยจะมีเฉพาะรุ่นสปอร์ตเท่านั้นนะครับตัวเทรนจะไม่มีนะ ไทเทเนียมจะไม่มีจะมีแค่ รุ่นสปอร์ต รุ่น Wildtrak และพี่ใหญ่อย่างรุ่น Platinum ที่มีมานะครับส่วนกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าชุดตกแต่งนะครับสำหรับ เอฟ ซี บางท่านต้องการเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนให้ได้นะครับกับชุด Victor Mad Max นะกล้องด้านหน้ายังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับใส่ตัวครอบใส่เข้าไปเหมือนเดิมแต่ยังใช้งานได้เป็นปกติ และกล้องหน้าของ Ford นะครับกล้องหน้าของ Ford เมื่อเวลาพี่ๆต้องการที่จะ เปิดที่ปัดน้ำฝนนะผมเตือนไว้ก่อนนะ รถยนต์ Ford นะครับกล้องด้านหน้าเนี่ยมีตัวฉีดน้ำให้ทุกรุ่นนะครับพี่ๆนะถ้าพี่จอดรถอยู่ติดไฟแดงอยู่นะอยู่คันแรกๆแล้วพี่ไปฉีดกระจกนะน้ำเนี่ยพุ่งใส่หน้าไอ้ใส่หลังรถมอเตอร์ไซค์เลยนะเพราะว่าผมเคยลองเปิดตอนติดไฟแดงแล้วรถลูก รถเอาไปส่งลูกค้านะครับแต่ว่าเอิญว่ามันเป็นฝุ่น เปิดที่ฉีดน้ำอันนี้ฉีดออกมาพุ่งไปข้างหน้าเลยครับมันฉีดโดนนี้พุ่งไปข้างหน้านะครับทำให้รถมอเตอร์ไซค์ข้างหน้ามีการอาการเคืองได้นะพี่ๆอันนี้เป็นเรื่องจริงที่รถยนต์ Ford มีให้ทุกคันนะครับถ้าเป็นกล้องหน้านะฮะและตัวนี้จะมีในส่วนของตัวระบบ เรดาร์ตรวจจับรถคันข้างหน้าเป็นระบบ stop and go นะครับระบบ stop and go นี่คือเป็น part ในเรื่องของการจับวิถีรถคันด้านหน้านะอย่างเราใช้งานรถที่อยู่ในเมืองนะครับมีติดไฟแดงมั่งมีรถเคลื่อนตัวช้านะครับ ถ้ารถเคลื่อนตัวช้านี่เหมาะมากนะครับคือรถไม่ได้จุดหยุดนิ่งเลยรถวิ่งแบบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเราไม่อยากที่จะเหยียบคันเร่งแล้วไม่อยากจะเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกมันน่ารำคาญ เราสามารถใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ เซตที่พวงมาลัยนะครับผมเคยทำคลิปรีวิวไว้ให้ดูแล้วเดี๋ยวผมจะคลิกลิงก์ไว้ด้านบนให้พี่ๆดูกันว่า ใช้ยังไงนะครับ กดแค่ที่พวงมาลัยเป็นโหมดก็ Adaptive Cruise Control มันจะมีการรักษาระยะห่างให้เราเลือกได้ เลือกความเร็วได้นะครับ คันหน้าไปเราไป คันหน้าหยุดเราหยุด แต่อย่าให้เกิน สาม วินาที มันจะเข้าสู่ Auto Brake Hold ทันทีนะครับ เราต้องไปกด Restart ใหม่เราถึงจะทำงานต่อได้ อันนี้คือโหมดการขับขี่อัจฉริยะที่สำหรับ เอเวอเรสต์ รุ่นสปอร์ตเพิ่มเงินแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับพี่ๆ คุ้ม ผมบอกว่าเลยว่าคุ้มมากนะครับสำหรับมิติด้านหน้า ไฟที่เป็น หน้าหน้า Reflector แอล อี ดี ไฟสูงเปิดอัตโนมัติ ไฟต่ำเปิดอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปสวิตช์ก็ได้นะครับ หรืออยากจะสวิตช์เองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้า มิติด้านหน้าแสงสว่างไม่เพียงพอ ไฟสูงจะเปิดเองอัตโนมัติ และตัวไฟ C-Clamp ทำงานควบคู่กันกับไฟ mini daylight ตัวนี้นะครับ เป็นชุดแต่งของ Mad Max ตัว Victor อยู่แล้วนะครับทำงานควบคู่กันไปหรี่แสงเองได้เมื่อในยามสว่างมากเกิน แล้วก็สว่างเพิ่มขึ้นเองได้เมื่อในยามแสงสว่างมันน้อยเกินไปนะครับ แล้วก็รัดด้วยตัวชุดสเกิร์ตของตัว Victor เช่นเดียวกันเป็นชุดแต่งยอดฮิตของตัวลูกค้า Ford เลยนะครับ และมิติรถคันนี้นะครับเป็นมิติรถแบบเดิมๆนะไม่ได้ยกสูงหรือโหลดเตี้ยใดๆนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนในเรื่องของซีรีส์ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่าด้วยความกว้างนะครับ ความกว้างปกติล้อเดิมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แต่ล้อแม็กที่แต่งตกแต่งเข้ามาความกว้างล้อแม็ก เก้า นิ้วนะครับ แน่นอนก็คือ หน้าสัมผัสของยางมันได้เพิ่มมากขึ้น feeling ในการขับขี่นะฮะอาจจะ มีการใช้พลังงานมากขึ้นนั่นเองนะ ตัวนี้เขาเปลี่ยนล้อแม็กเป็นของ Lenso นะครับ เป็นล้อ Performing นะครับ เป็นล้อแม็กก็ขึ้นชื่อครับ เป็นล้อแม็กของบ้านเรานะครับ แม็ก Lenso เป็นแม็กไทยที่ได้รับความนิยมสูงอยู่แล้วนะครับ รัดมากับยาง Toyo Tires Open Country เป็นยาง เอ ทรี อ่า เอ ที ทรี นะครับ ชื่อรุ่นเขาพูดยาก เป็น เอ ที แล้วก็ ทรี คือ เอ ที สาม นั่นเองนะครับ เป็นยางของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่เน้นในเรื่องของความเงียบ นะสมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้น แล้วก็รีดน้ำได้ดี แล้วก็เสียงไม่ดังนะครับ ชุด ช่วงล่างก็เป็นวัดลิงก์อยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลในเรื่องของตัวการโยนตัวนะครับ เพราะว่าด้านหลังเขาเนี่ยเป็นการใช้วัดลิงก์วัดลิงก์เนี่ยเดี๋ยวจะว่างๆผมจะไปทำคลิปให้ดูว่าวัดลิงก์ทำงานลักษณะแบบใดนะครับ จะไม่เหมือน โช้คอัพคอยล์สปริงและก็ไม่มีแหนบนะครับ ส่วนท้ายนะครับ ท้ายเขาใส่ ฝาครอบนะครับ ครอบยาวเลยนะฮะมีคำว่า Everest ตัวนี้เวลาเราเหยียบเบรกไฟท้ายเนี่ยจะขึ้นแสงไฟเดี๋ยวผมเบรกให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นจะไม่เหมือนกับรุ่นที่เป็นแสงไฟที่ เหยียบเบรกแล้วมีไฟคาดยาวเหมือนกับรุ่นที่เป็นในส่วนของตัว เหมือนไฟรถไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะมีแค่คำว่า Everest ติดให้เท่านั้นเอง กล้องมองหลังมีให้เหมือนเดิม เพราะว่ารุ่นนี้จะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ ฝาท้ายนะครับไม่ใช่ฝาท้ายสิ สเกิร์ตด้านหลังสเกิร์ตด้านหลังก็ใส่เป็นชุดวิกเตอร์เหมือนกันนะครับเป็นวิกเตอร์รอบคันทั้งคิ้วล้อซุ้มล้อต่างๆนะครับ และฝาท้ายเขาเป็นตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปเป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้าสามารถเปิดได้ทั้งที่รีโมทคอนโทรลนะครับสวิตช์ใต้ตรงนี้สวิตช์ที่หน้าเครื่องนะครับหรือจะเป็นแบบคลิกเซนเซอร์ก็คลิกได้นะครับสามารถเตะเปิดได้แล้วก็มิติของการขับขี่ <coughs> มิติของการขับขี่เนี่ยด้วยรถรุ่นสปอร์ตนะครับ บุหนังแทบทั้งหมดเลยเป็นบุนุ่มทั้งหมดเลยนะครับจะไม่ได้เป็นพลาสติกกึ่งบุนุ่มแล้วนะครับจะเป็นบุนุ่มทั้งหมดแล้วก็ตรงช่วงบริเวณตรงนี้นะครับจะใส่เป็นในส่วนของตัวลายไม้ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะ มือเปิดแน่นอนอยู่ด้านในตามสไตล์ของรถยนต์ฟอร์ดนะครับ ปลดล็อก ล็อกตัวรถเปิดถังน้ำมันพี่ก็ต้องเปิดตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวตัวนี้นิดนึงเดี๋ยวย้อนกลับตัวนี้พี่ๆด้วยสต็อกรถเดี๋ยวด้านนี้พี่ตากล้องพี่ด้านด้านนี้ครับพี่ ลืมเลย คลิปนี้เป็นอีกคลิปนึงนะครับที่ผมได้ทำการรีวิวรถรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่เชิญด้านนี้ครับ ตัวนี้มีแล้วนะครับพี่ๆรถเครื่องยนต์ตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะครับ Ford Everest ทุกรุ่นนะครับที่ออกจากโรงงานตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไป มี AdBlue ให้แล้วนะครับ พี่ต้องเติม AdBlue เพราะ อี จี อาร์ เราไม่ได้อุดให้นะครับ อี จี อาร์ เราใช้เหมือนเดิม ในส่วนของตัว ดี พี เอฟ นะครับเราใส่เข้าไปเพื่อกรองฝุ่นไอเสีย และก็ต้องมีน้ำยา AdBlue ตัวนี้นะครับเพื่อเข้าไปทำการล้างในส่วนของตัว ระบบกรองฝุ่นนะครับเหมือนกับเครื่องฟอกอากาศนั่นแหละครับเครื่องฟอกอากาศมันต้องมีการเปลี่ยนไส้กรองแต่ตัวนี้พี่ไม่ต้องเปลี่ยนแต่พี่ใช้น้ำยาตัวนี้เข้าไปฉีดล้างนะครับ มันจะทำการล้างให้อัตโนมัติและมีมิเตอร์วัดด้านหน้าให้เราดูด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ครับพี่ ไฟหน้าของเขานะครับเป็นไฟระบบออโต้อย่างที่ผมได้เรียนแจ้งนะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ Reflector แอล อี ดี พี่สามารถที่จะปรับความสูงต่ำตรงนี้ได้เลยนะนี่ปรับความสูงต่ำตรงนี้ได้เลยพี่ไม่ต้องไปเอาซากุไรเปิดฝากระโปรงหมุนนู่นนี่นั่นแล้วนะครับเปิดปรับตรงนี้เลยความสูงต่ำของไฟหน้านะฮะไฟตัดมงตัดหมอกพี่เปิดตรงนี้ได้หมดเลยตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ อันนี้เป็นที่วางแก้วแถมมาให้เป็นแบบพรีเมียมนะครับกุญแจ push start กุญแจแบบ push start และหน้าจอหลังพวงมาลัยเนี่ยแปดนิ้วนะครับหน้าจอขนาดใหญ่แปดนิ้วนะฮะนี่ครับตัวที่ผมบอกตัวในโหมดของกา ที่เป็นเอาไม่เห็น เนี่ยฮะมันจะมีรูปรถเห็นไหมครับถ้าเป็นโอ้ยตายมองไม่เห็น จะเป็นตรงนี้ครับเดี๋ยวผมกดให้พี่ดู ขออนุญาต ซึบ เนี่ยเมื่อเข้าเข้าเข้าโหมดนะครับ พร้อมเห็นไหมเขาจะบอกว่าเราพร้อมแล้วให้เรากดเซต นะครับแต่รถมันยังไม่ได้วิ่งเนาะมันก็เลยไม่ทำให้ นะครับเนี่ยจะมีรักษาระยะห่างนี่คือสามขีดนี่คือสามตัวรถนะพี่ๆสามตัวรถถ้าเรากดไปเหลือสองเหลือหนึ่งถ้าหากว่ารถติดมากๆเรากดเหลือหนึ่งก็ได้นะครับ ไอ้ตรงคำว่าเซตเนี่ยเราเซตความเร็ว นะครับความเร็วที่เราต้องการคือสูงสุดกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในในระยะที่รถติดนะครับ ในระยะที่รถติดเนี่ยเราสามารถเซตค่าได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าวิ่งไม่ถึงเขาก็ตามคันหน้าไปนะครับ ส่วนตัวหน้าจอกลางเนี่ยมีขนาดสิบสองนิ้วนะครับพี่ๆหน้าจอกลางสิบสองนิ้วนะขนาดใหญ่เลยแต่ถ้าเป็นรุ่นที่ไม่เพิ่มแพ็กเกจเนี่ยพี่ได้แค่สิบนิ้ว นะครับได้ได้แค่สิบนิ้วพี่สามารถดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาได้นี่เห็นไหม นะฮะกล้องสามร้อยหกสิบองศามองกล้องมองหน้ามีกล้องมองหลังพี่เลือกดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเลือก control ดูตามปุ่มต่างๆได้หมดเลยนะครับเป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay พี่เลือกได้หมด แอร์แยกซ้ายขวาเห็นไหม สามารถสัมผัสได้หมดเลยเนี่ยครับ สามารถสัมผัสได้หมดเลยหรือพี่จะเปิดแบบปุ่มด้านล่างก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยก็เปิดปุ่มด้านล่างนะครับมีในส่วนของตัว Wireless Charge ให้นะ Wireless Charge ให้เกียร์อัตโนมัติหก speed เบรกมือไฟฟ้าและตัว สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนมีรุ่นนี้ Auto On Auto Off ให้พี่ด้วยนะ เป็นการ Auto Start Stop นะครับเป็นการกดเหมือนกับว่าเวลารถติดแล้วเราเหยียบเบรกนานๆนะครับรถมันจะดับเครื่อง
ประหยัดน้ำมัน
เพื่อลดมลภาวะ และประหยัดน้ำมันแต่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับรถยนต์ สำหรับรถยนต์รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเป็นในส่วนของตัว สองพันยี่สิบสี่ จะไม่ได้ตัวนี้ไปด้วยนะพี่นี่ไอตัวคำว่าเทอร์โบเทอร์โบตรงนี้เขาไม่ให้ไปแล้วนะครับและพี่ๆท่านใดที่สนใจรถยนต์ เอาไว้ใช้สำหรับการเดินทางนะครับไม่ว่าจะไปทำงาน ไปเที่ยวพักผ่อนนะครับไปกับครอบครัวนะครับกับรถยนต์ Ford เจ็ดที่นั่งแบบนี้นะครับ ทักมาหาผมได้นะครับกับ Art Ford พระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายหนึ่ง สามปีซ้อนกับเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง นะครับติดต่อลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับให้พี่ๆลองเข้ามาสอบถามดูได้ว่า ในส่วนของโปรโมชั่นที่ผมมีมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับอยากแต่งหล่อแบบไหนผมมีให้ดูมากกว่าร้อยรูปแบบล้อแม็กยางชุดโหลดชุดยกสูงออฟโรดมีหมดนะครับกับโชว์รูมที่มีการตกแต่งรถมากกว่าเดือนละสองร้อยคันนะครับกับโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ และ พี่ๆที่อยู่ในต่างจังหวัดนะครับไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมหานครก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับสามารถวิ่งไปหาพี่ๆที่บ้านได้เลยนะครับไปหาพี่ๆที่บ้านเรื่องเอกสาร จัดการได้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับติดต่อเข้ามาครับเดี๋ยวผมดำเนินการให้และพี่ๆท่านไหนได้รถแล้ว แต่งหล่อแล้วไม่สะดวกที่จะเข้ามารับที่นี่เราก็มีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน เอารถไปจอดรอหน้าบ้านได้เลยนะครับเอารถหล่อๆเข้าบ้านไป นะครับเราส่งให้ได้นะครับจะขับไปส่งหรือจะขึ้นสไลด์ ติดต่อได้หมดเลยนะครับ เราสามารถดำเนินการให้พี่ๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ อย่าลืมกับ Art ฟอร์ดพระนครนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดเป็นกำลังใจให้กับการทำงานของผมกับ Art ฟอร์ดพระนครด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานดี ให้กับผมในคลิปดีๆต่อไปในได้ได้มีคลิป ดีๆ ต่อไปให้พี่ๆได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ